ครับ 5 4 3 2 1 เดี๋ยวทุกคนมีเวลานิดนึงนะครับ ทุกคนมองภาพนะครับ พวกเอาไว้สัก3 นาทีนะ ให้นักเรียนบอกสิ่งที่เห็นในภาพต่อไปนี้นะครับเราเห็นอะไรตอนนี้3 นาทีนะครับจับเวลา ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวครูจะถาม หลายคนใครอยากตอบยกมือขึ้นนะครับตอนนี้เราดูภาพก่อนว่ามีอะไรในภาพ หมดเวลาครับ จากที่เราดูรูปเมื่อกี้เนาะเราเห็นอะไรในภาพใครสามารถตอบได้ยกมือ อ้าว ยืนขึ้นครับบอกยืนก่อน พระพุทธเจ้าใช่ไหมครับโอเคครับคนที่สองครับยืนเลยเห็นอะไรครับในรูป เห็นผ้าเหลืองด้วยแต่เมื่อกี้บอกพระพุทธเจ้าผ้าเหลืองใครมีความเห็นนอกจากพระพุทธเจ้ากับผ้าเหลืองบ้าง มีไหมครับ มีไหมพระพุทธเจ้าผ้าเหลือง เกี่ยวข้องกับ อะไรกับศาสนาไหม เกี่ยวใช่ไหมทุกวันนี้เรานับถือศาสนาอะไร ศาสนาพุทธใช่ไหมสังเกตดูนะครับว่าพระพุทธเจ้ากำลังทำอะไรครับใครตอบได้ โอเคครับนั่งสมาธินะครับเนาะ โอเคครับตอนนี้เราได้ ข้อมูลส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราดูรูปที่สองก่อนนะครับ มันยังไม่หมด อันนี้นะครับเป็นตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้โอเคครับ สังเกตดูรูปแล้วว่าท่าน กำลังบำเพ็ญทุกกิริยา พระพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ได้บำเพ็ญศีลอยู่ใต้ต้นโพ และได้กระทำการทุกกิริยาก่อนนะครับเป็นวิธีสามวิธีนะครับเป็นการทรมานตัวเองเพื่ออะไรครับใครตอบได้เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับทุกกิริยาเพื่อ เพื่อนบอกว่าเพื่อ ยับยั้งบาป แต่ก็ยังไม่ใช่วิธีที่ถูกนะครับเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องว่า วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องทุกกิริยา เดี๋ยวครูจะเปิด คลิปวิดีโอสั้นๆเป็นการ์ตูนนะครับให้เรารู้ว่าก่อนที่ท่านจะบวชก่อนที่ท่านจะตรัสรู้ได้เผชิญกับเหตุการณ์อะไรบ้าง
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็นว่าความสุขทางโลกนั้นไม่เที่ยงแท้ พระองค์ทรงตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะแสวงหาความดับทุกข์ ทรงสละจากราชสมบัติ ทิ้งพระมเหสีและพระราชบุตรไว้เบื้องหลัง เสด็จออกบรรพชาเพื่อแสวงหาหนทางดับทุกข์ จากนั้นทรงออกเดินทางศึกษากับพระดาบสผู้มีความรู้องค์แล้วองค์เล่า ทรงศึกษาหลักธรรมจนสำเร็จทั้งหมดทั้งสิ้น จนพระดาบสผู้เป็นอาจารย์หมดหลักธรรมที่จะสอนพระองค์อีก จึงทรงหันมาบำเพ็ญเพียรทุกกรกิริยาตามแบบเดียรถีย์ผู้เป็นนักบวชนอกศาสนา โดยมีเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าผู้มีความเลื่อมใสในความเพียรของพระองค์ช่วยกันปฏิบัติดูแลอยู่
อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับให้เราเห็นภาพนะครับว่าก่อนที่เจ้าชายบวช เจ้าชายบวชแล้วโอเคเจ้าชายบวชแล้ว ก่อนที่จะตรัสรู้เจ้าชายได้ทำอะไรครับเจ้าชายสิทธัตถะ บวชแล้วก็ทำการทุกกิริยานั่นแหละครับให้นักเรียนบอกข้อดีและข้อเสียของการบำเพ็ญเพียรด้วยการใช้วิธีทุกกิริยา เขียนโจทย์ลงครับตรงนี้เลย ทุกอย่างต้องมีข้อดีและข้อเสียนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองคิดดูนะครับว่าเมื่อกี้เห็นจากในคลิปแล้ว บำเพ็ญเพียรมันมีข้อดียังไง และมีข้อเสียอย่างไรดูตัวอย่างจากพระพุทธเจ้านะครับใส่ลงช่องตรงนี้เลย และ
จากนั้นทรงออกเดินทางศึกษา
5 4 3 2 1โอเคนะครับกลับเข้ามาได้ที่ตัวเองเลย หลังจากที่เราใช้เวลามีค่าของเราเป็นไง หา ทั้งข้อดีและข้อเสียของการบำเพ็ญเพียร หรือกิริยาเนาะ สรุปมาก็คือข้อดีอย่างหนึ่งก็คือทำให้ พระพุทธเจ้ามีสมาธิ สมาธิที่จะอะไรนะครับเมื่อกี้มีเพื่อน เมื่อกี้ตอบว่า เพื่อไถ่บาปใช่ไหม นั้นข้อ สมาธิในการไถ่บาป ส่วนข้อเสีย เพื่อนเราก็สรุปออกมาเหมือนกันข้อเสียรู้สึกว่าจะมีอยู่เยอะเลยแต่ ครูจะสรุปให้เป็นอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือว่าสังเกตดูนะครับในรูปพระพุทธเจ้าผอมโซไหม ยกตัวอย่างง่ายถ้านักเรียนอดข้าวสักหนึ่งวันไม่กินข้าวเลยเรารู้สึกเป็นไงบ้าง หิวเนาะ มีแรงไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้น เราอยากเพลียไหมหิวข้าวไหม อยากอดข้าวไหม สำหรับข้อเสนอแนะเนี่ย น่าเสียใจมากเนาะครูให้เวลาอยู่แค่นี้จริงๆข้อเสนอแนะเดี๋ยวเรา ทบ ลองทำลอง กลับไปเขียนดูเนาะแล้วลองทบมาคาบหน้าเดี๋ยวครูจะมา สรุปให้นะครับว่าข้อเสนอแนะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราทำต่อคาบหน้าเนาะ